วันธรรมดาเนาะรถติดหรือเปล่าคะ กลับบ้านแล้วยังเลิกงานแล้วยัง ขอให้รถไม่ติดนะคะขับรถดีๆคิดถึงเหมือนกันค่ะ วันนี้เหนื่อยเหรอ ไม่เป็นไรนะเรากอดกอด เก่งมากแล้วรู้ไหม อืม Hi สวัสดีค่ะลูกสาวสวัสดีค่ะแม่ มีแม่ด้วยเหรอ ดีใจจัง วันนี้ท้องฟ้าน่ารักกับพี่ฟินหรือเปล่า วันนี้เราชอบท้องฟ้านะ ถึงจะไม่มีแดด แต่ก็ยังสดใสอยู่ คุณสามอืม <laughs> มีแต่น้องฟีนค่ะ I love you I love you too ค่ะ เป็นหวัดเหรอคะ เหมือนจะเป็นหวัดนิดหน่อยค่ะ พี่ฟินกินข้าวยังคะ กินแล้วค่ะ เดี๋ยวต้องไปจัดกระเป๋า เพราะว่าพรุ่งนี้ทำงานแล้วก็อีกวันหนึ่ง อาจจะต้องบิน เดี๋ยวจะไม่มีเวลาจัดกระเป๋าค่ะ สวัสดีค่ะพี่ฟรีน สวัสดีค่ะ หนูไม่รู้หนูบินวันไหน ไม่บอกหรอก เหงาเงาค่ะ มาดูอะไรคะ <laughs> มันง่วง มันอยากนอน แต่มันนอนไม่หลับ ต้องเก็บไว้หลับคืนนี้ค่ะ เพราะว่าพรุ่งนี้ตื่นเช้าเนาะ เอ๊ะ คุยคนเดียว สนุกเดย์ โอ้ยคิดถึงทุกคนจัง ไม่ได้ไลฟ์นานมากเลย ก็ไม่มีเวลามาไลฟ์ ปวดตัวมากค่ะ เมื่อวานเล่นพิลาทิส มันยืดแบบยืดแบบยืดจริงๆอะ เอ๊ะ มีไข่มุกด้วย น่ารักจัง พี่ฟีน พี่ฟีนอยู่บ้านแล้วค่ะ อืม โอ้ยน่ารักจัง ไอแตงโม ก็มีคำถามอะไรไหมคะ ถ้าเธออ่านเมนจะเป็นแม่เธอ สวัสดีค่ะแม่ ฮัลโหลมาม่า เป็นได้จริงหรอ เป็นแม่ได้จริงหรอ อยากเป็นแค่แม่หรอ จริงเหรอคะ อยากเป็นแค่แม่หรอคะ ไม่ได้อยากจะเป็นเพื่อนแกหรอก ใครเพื่อนแกใช่ปะ เพื่อนสาวก็ไม่มี อ๋อ อันนี้อะไร อุ้ยสวยจัง ดาวตกอย่างเงี้ยเหรอคะ ผมบางมาก ผมที่พื้นน่ะเยอะกว่าผมที่หัวอีกค่ะ ทำไมไม่ไปนอน เอ้ย ทำไมไม่ไปนั่งไลฟ์ดีๆคะ อยากนอนค่ะ จริงๆนอนไลฟ์ได้ก็จะนอนแล้วค่ะ อย่างนี้เลยค่ะ ไม่สนใจหรอก ฉันหวังว่าจะได้เห็นฟรีนและเบคกี้ในอนาคต <laughs> เห็นอยู่ค่ะ ปัจจุบันก็เห็นนะคะ <laughs> ไอ้คอกกี้น่ารักจัง เออมีหนวด ไหน ไหน กี่โมงละอะ ใครตอบว่ากี่โมงแล้วจะ จะชมเฉยๆค่ะ <laughs> Super shy super shy วันเกิดอยากได้ของขวัญอะไรไหมคะ อืม วันเกิดเหรอคะ ยากจัง จริงๆ หนูอยากมีความสุขเยอะๆ แล้วก็อดทนกับความทุกข์ให้ได้เยอะๆ เหมือนกัน แต่ว่าการอยากได้อยากมีนี่มันก็ไม่มีที่สิ้นสุดสำหรับมนุษย์นะคะ แต่ว่าสิ่งที่หนูยังไม่ได้ก็คือ ไม่บอกดีกว่าค่ะ <laughs> ถ้าพี่ฟีน ฟีนคะพักผ่อนบ้างค่ะ พักผ่อนอยู่ค่ะ เออเออเออเอ้ยน่ารักจัง เอ้าก็ รักพี่ฟรีน พี่ก็รักหนูค่ะ ขอบคุณค่ะ อวยพรกดบัตรหน่อยครับ อืม ไม่ยาก ทุกคนทำได้ ราคาบัตรก็ไม่แพง นะคะ อยากให้มาแบบ มาเจอมาจอย